จะคุยอะไรฟังหรือจะหาไม่คุยฟัง ก็ที่บวงสรวงขอพรพระมหาราช รู้จักพระมหาราชไหม พระทศรถ พระวิรุฬหกพระวิรูปักษ์พระเวสสุวรรณ พระบวงสรวงเสร็จจะบอกว่าขอให้ท่านคุ้มครองทุกคนปลอดภัยอันตรายทุกอย่างทั้งสี่อย่าง แม้แต่ยานพาหนะก็ดีทรัพย์สินต่างๆไม่มีอันตรายท่านยืนยัน คนมีเรื่องนึกถึงท่านนะ แล้วก็ประการที่สองถ้าสงครามโลกเกิดขึ้น ขอประเทศไทยปลอดภัยเพราะสงครามโลกมันแย่ตูดเข้ามาแล้ว ไม่ใช่สับอะไร ใช่สับผิดไม่แย่ตูดเนี่ย มันแย่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมว่าถ้าเกิดตะวันออกกลางประเทศไทยต้องมีด้วย แล้วก็มีตามเป็นหย่อมๆเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้ นะ ก็เลยพอดีตอนนั้นพระวิรุฬหกก็คือพระ หลวงพร ท่านบอกว่าภาคใต้ผมขอรับรองว่าตียันมาเลเซีย แล้วไม่ปล่อย อีกตอนนี้ถ้าได้แล้วไม่ปล่อย ท้าวเวสสุวรรณบอกภาคเหนือผมขอรับรองว่าตียันแม่น้ำแยงซีเกียง เพราะว่าจะปลดไอ้พวกนั้นด้วยพวกสิบเหล่า ปลดพวกสิบเหล่าให้เป็นอิสระใช่ไหม นี่ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นนะ สงครามโลกมารอลิงนะ แต่สงครามโลกไม่แน่
เขาพยากรณ์ว่าจะเกิดไอ้นั่นเกิดไอ้นี่กันไอ้นี่ลูกไม่ห่วงหรอกไอ้ที่ห่วงก็คือว่าถ้าประเทศไทยจะมีหุ้นส่วนหรือเปล่า แล้วก็ลูกควรจะเอาอะไรจากหลวงพ่อเพื่อจะป้องกันเหตุร้ายเหล่านี้ ให้มันออกไปจากเมืองไทย
นะถูกใจฝัน
ฮะ
จะมาใช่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 
ว่า ใช่เหรอขวัญเหรออ๋อขวัญยานก้าวบอกใช่
ไม่มีอะไรที่แจกนี่คุ้มได้
นี่รุ่นหางหมากใช่มั้งเนี่ยโอ
ใช่ใช่
้
หาหมากกับคำข้าวนะ
อย่างนั้นก็แสดงว่า คงจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่ามีอย่างนี้จึงทำ
รู้ท่านบอกว่าตั้งแต่ปียวนแตกปีแรก
โอ้โหหลายปี
หลายปี
อ๋อ
ที่ยวนแตกนะ
ครับครับ
อเมริกาออกไปแล้วฉันถามท่านท่านบอกจะเกิดที่นั่น
อ๋อ
ท่านก็สั่งทำพระชุดนี้ กับคำข้าวนะที่คุ้มได้เลย
ครับครับ อ๋อ
ที่เรารังสีต่างๆทั้งหมด อาวุธวิทยาศาสตร์นะทั้งหมดกันได้หมด
ครับ โอ้ นี่มาสงเคราะห์โดยตรงเลยนะครับ
ใช่ถ้าไม่ให้ตังค์ก็ไม่ให้ บูชาแล้วปเตบูชังวันโกปฏิวัตินัง
แปลว่าอะไรฮะ
ผู้บูชาได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้ได้รับการไหว้ตอบที่เขาให้มาเราก็ให้ไป
โอ้ไม่ได้มีการ
เขา ใช่เขาไม่ให้มาเราก็ไม่ให้ไป
โอ้นี่โอ้ตรงไปตรงมาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่พระใจดีเงี้ยหายากนะ
<laughs> เอาเรา
ไม่ให้มาก็ไม่ต้องให้ไปนะ
ใช่
ครับครับ อย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ต้องเดือดร้อนอะไรนะลูกหลานหลวงพ่อนะ ทีนี้ก็ถามอีกนิดนึงว่าแล้ว พระทั้งสองอย่างคือหลวงพ่อมหาลาภกับหลวงพ่อหางหมากนี่ พอจะมีทางป้องกันแก๊สได้หรือเปล่าเจ้าคะอ๋อ
ได้แน่เลยขอยืนยันว่ากันได้
แก๊สนะ
ใช่นิวเคลียร์ยังกันได้แก๊สก็แค่นั้นหยาบกว่า
อ๋อแก๊สในเรื่องเล็กไปแล้วนะ
ใช่ใช่ มาลูกเอ้ย
ครับ
พระปลุกพระตามปกติที่แล้วมาแล้วนะ
ที่ผ่านมาเป็นยังไง
ที่ผ่านมาก็มีพระโมคคัลลาภสารีบุตรคุมฉัน
ครับครับ
คอยคุมอารมณ์
อ๋อ
สูงไปเทียดไปต่ำไปให้พอดี
ครับครับ
แต่ว่าตั้งแต่ปลูกพระคำข้าวรุ่นก่อนก็ดี พระหางหมากก็ดี
ครับ
คำข้าวรุ่นนี้ก็ดีองค์ปัจจุบันคุมฉันเอง
โอ้
นะ
ครับครับ
วิธีคุมท่านไม่พูดท่านใช้แสงออกจากใจท่านนะแสงสว่างมากพุ่งมาที่ใจฉัน ถ้าสั่งห้ามขยับเขยื่อนใจ ให้ทรงตัวนิ่งๆให้ใจนิ่งๆสัก10
อ๋อ
นาทีห้ามรู้เห็นอะไรทั้งหมด
ครับครับ
หลังจาก10 นาทีแล้วก็อนุญาตดูได้
อ๋อ
พอดูได้ไปก็เห็นองค์สมเด็จพระปฐม นั่งขัดสมาธิใหญ่เบ้อเร่อเต็มโบสถ์เลยเต็มวิหาร้นะ
โอ แค่องค์เดียว
เหนือที่ปลุกเสกนะ
ครับครับ
แล้วก็รอบๆนั้นก็มีพระพุทธเจ้าเต็มหมด แสงสว่างจ้าพระอรหันต์เต็มฉันไม่เห็นของที่ปลุกเลย
โอ้โห
บังนะแสงหนามาก แล้วก็แสงเนี่ยเปลี่ยนเป็นสี
ครับครับ
อันดับแรกอันดับต้นท่านบอกว่าคุณไหว้อิติปิโสไป
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมง
โอ้โหนั่นเลย
ครึ่งชั่วโมงนี้ห้ามขยับก็เยอะในจิตใจขยับไปไหนไม่ได้เลยนะ
ครับครับ ต้องว่าอิติปิโสไปตลอดเลย
ใช่ใช่ตลอดเลย
อ๋อ
พอเป็นครึ่งท่านบอกว่าช่วงนี้ เป็นเดี๋ยวก็ ทำรอบตัวทุกอย่าง
ครับครับ
ทำทุกอย่างนะ ต่อไปหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยน เป็นแต่ละอย่างอย่างลาภบ้างการป้องกันบ้างอะไรบ้างว่าไป
อ๋อ
ในตอนลาภเลยสิ
เป็นยังไงครับหลวงพ่อตอนล่าง
ตอนลาภจะสีแปลกแทนนี่เป็นสีใสเป็นสีทอง ขึ้นท่วมเลยแล้วกระจายเพื่อไปทั่วคนทุกคนที่นั่ง
โอ้ กระจายเฉพาะเขตในหรือรอบนอกด้วยหรือเปล่าครับ
ทั้งหมดนะ
โอ้โห
บริเวณวัดนะ
โอ้โห
แต่ไม่ตอนไฟดับนั่นตอนคาถาที่ข้าศึกไม่เห็นตัว
อ๋อ
พอถึงคาถาไม่ก็คือข้าศึกไม่เห็นตัวไฟดับปั๊บ
พอดีเลยเลยครับตอนนั้น
พอดีเลย แต่ที่ไฟดับเป็นเพราะอะไรไหม
ครับเพราะอะไรครับพ่อครับ
ท่อน้ำแตก
โอ้
อ้าวท่อน้ำมันก็ซื้อไปใหม่นะ
โอ้
มันมีหลายเครื่องที่วัฒนะเขาจะต้องติดอีกเครื่องหนึ่งนะ อันนั้นท่อน้ำใหม่มาก
โอ้
ต้องซื้อไปใหม่มันแตกหน้าสุจันนะไม่งั้นไฟก็ไม่ดับ
ครับ โอ้ ไปตรงคาถาที่ว่าอะไรป้องกัน
ถ้าข้าศึกไม่เห็นตัว
ไม่เห็นตัวโอ้
ถ้ามีความจำเป็น
ครับครับ
นึกถึงพระข้าศึกกวดมาจะมองไม่เห็นตัว
เอ๊ะอย่างสมมติว่าจะผ่านไฟแดงนี่เราก็ <laughs> เอาแค่
ถ้าผ่านไฟแดงนะ
ครับครับ
เราไม่ทำให้เราไม่เห็นตัวตำรวจ
หลวงพ่อ ก็อย่างนี้จะรอดเหรอ
เอาหลับตาซะดิ
โอ้โห โอ้โหจะปลอดภัยแล้ว
ไอ้เรื่องข้าศึกไฟแดงไม่ใช่ข้าศึก
โอ้ ครับครับ
นี่เขาตามกฎหมายเป็นระเบียบของเขา
เราต้องเอาแบบประจันบานอะไรทั้งนั้น
นี่หมายความท่านหนีเขาใช่ไหมเขามามากสู้ไม่ได้นึกถึงพระนั่งอยู่จะมองไม่เห็น
ครับ โอ้ นี่เกี่ยวกับเรื่องไฟดับแล้ว
แต่ว่าเป็นไปแต่ว่าถ้าจะหนีเมียออกไปเที่ยวไม่แน่นอนนักนะ
ก็ทำไมครับช่วยไม่ได้เหรอครับหรือไง
พ้นไปพ้นได้แต่กลับมาถูกสักกระเบือ
อ๋อช่วยแต่เฉพาะขาไปเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ ความจริงน่าจะได้นะพ่อนะ เพราะจินราชอยู่หน้าช่วยขาไปหลวงพ่ออยู่ด้านหลังใช่ว่าช่วยขากลับไม่ได้เหรอ
ต้อง
เพราะ
บอกทั้งสององค์สิ เนี่ย
ครับครับนี่ก็เรื่องไฟดับเรื่องตอนหมาหอนน่าอัศจรรย์นะ
หมาหอนนั่นเขามาประชุมกันพร้อม
โอ้
มันจนเวลาที่ท่านจะสั่งการ
ครับครับ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วสมเด็จพระปฐมท่านก็เรียกพระอินทร์กับพระหฤทัยพรหม เข้ามาบอกว่าพระของฉัน และทุกอย่างที่สุขวันนี้ไม่พระอย่างเดียวนะแก้วเครื่องมีเสร็จนะ
อ๋อ
ทุกอย่างถ้าอยู่กับใครก็ดีให้สั่งให้เทวดากับพรหมตามมารักษาตลอดเวลา
โอ้เรียกว่าทุกชิ้นในมีเทวดาตลอด
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เว้นไว้แต่เราไม่บอกท่าน ระวังให้ดีนะเทวดานะ
โอ้ อ๋อโอ้
ต้องบอกนะ
ทำไมไม่บอกก็
ก็อย่างก็ยกทรงฉันบอกยกทรงไปวัดท่าซุงถ้าฉันไม่บอกให้นั่งเฉยๆฉันไม่สั่งทำงาน ทำอะไร เทวดานี่ไม่ใช่คนนะตรงไปตรงมานะ
ครับครับครับ อย่างนี้เราบอกไว้ครั้งเดียวบอกว่าขอให้ช่วยตลอดทุกๆวันไง
ก็ดีใช้ได้